เราก็ไม่เคยหวงหรอก
ขายองค์เท่าไหร่ครับพี่
นั่นร้อยหนึ่งค่ะ ที่ค่าให้เปิดสองร้อยขายร้อยเดียวแล้วไอ้นั้นมันต่อเท่าไหร่มันแก
อ๋อพระสมเด็จ
แล้วต่อจะให้เราสองร้อยแล้วไม่ให้มันมันวางวินมอเตอร์ไซค์อ่ะบอกไม่มีตังค์ ทุกทีมันถือตังค์เป็นฟ่อนเลยนะก็ไปขายนะ
เขาอาจจะส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่ไง
ไม่มีไม่มี ไอ้นี่มันเป็นตัวที่ว่าขี้เหนียว ซื้อทุกอาทิตย์
ชมพระสมเด็จนะครับ
นั่งซื้อตั้งสามร้อย มันเป็นพวกกับไอ้มิตรอ่ะเนี่ยวัดไร่ขิงเนี่ย เนี่ยนะวัดไร่ขิงนั่นไม่ดีนะปากน้ำเนี่ย ภาพเขาสวยเนี่ย องค์ละร้อย
นี่ราคาเดียวหมดเลยใช่ไหมครับ
เท่ากันกับร้อยหนึ่งเหมือนกัน ดูหน้าพระเขาดิเนี่ยพระเขา แท้เยอะเลยเนี่ย พระเขาเก็บเลยยกเว้นหน้าพระเก็บ เก็บไปเลยองค์ละร้อยไม่มีที่ไหนอีกละ ตอนนี้ก็ไม่มีละเนี่ยเนี่ย ดูสองนี้เนี่ยแตกในงาสวยมากเลยนะ แต่เราชอบเลยเนี่ยสวย ดูไม่เป็น
พระเยอะมากเลยครับ ขอโทษนะครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
อันนี้วันนี้ไปไปเลยเนี่ยห้าสิบสามองค์ร้อยไปน่ะไม่หวงตรงเนี้ยได้ อันนี้มันผิดพระเก่าเขาเขาฝากไว้
ขอถ่าย
เอานี่ไหมล่ะเนี่ย
อ๋อมีแต
มันน่าจับผมจะลู่กแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์
พระสมเด็จเยอะเลย
ว้ายวันนี้จะหายไปไหนมา เบอร์โทรหายไปโทรหาไม่ได้
ศูนย์เก้าสี่
โอ้ยหายไปติดต่อบอกยังบอกบอกเฮียว่าเบอร์เจ๊หมวยมันหายไปเลยวะ หาไม่เจอ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปไหนมาแล้วล่ะ
มานี่แหละวันนั้นหนูมา
เหรียญพระพุทธชินราช
ฮะ
มีอยู่อาทิตย์หนึ่งเจ๊ไม่มา
มามาทุกนัด อ่าศูนย์เก้าสี่เลยนะ
ศูนย์เก้าสี่
อ่าแล้วอะไร
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดสี่เก้าศูนย์ เจ๊หมวย เอ
วันนี้ไปร้องเพลงที่ไหนล่ะ
ที่บ้าน
เอาเอาไปซื้อมาเองนะ
เออ
นี่นี่นี่เขามาเปิดร้องอยู่นะ
ผมขอดูพระสมเด็จก่อนครับ
พระรามสอง ไอ้ ไอ้ไม่ใช่วัดสิอะไรอ่ะ พระเวทพระเวท ฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์อีพรบอกซื้อแต่อาหารกันกินมัน โยสยามปิดเลยเงียบเลย ที่ตรงสัตว์
วันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับผม
ที่ตรงศาลายาก็มี มีคาราโอเกะอยู่นั่นนะหาเกรียงไกรเขาบอกไงที่ก็ร้องอยู่ที่โยสยามอ่ะ
แผน
วันนั้นเราไปบ้านเขามาที่ศาลายา
องค์นี้พระสมเด็จ
อยู่ได้นะคะนี่ร้อยเดียวนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ย นี่ว่าเนี่ยร้อยเดียวกรอบเนี่ย เนี่ยท่านี้ร้อยเดียว นี่อ่ะคือกรอบร้อยสอง เราสวยสองร้อยนะจ๊ะ แฟนก็เป็นนักร้องเพลงแฟนก็ชอบร้องเพลง เขามาลำไทยมาร้องเพลงของที่บ้าน ทีนี้มาหาหัวพอดีเห็นที่ขาย ขายที่เกาะใช่ไหมสร้อย ใส่สร้อยเดินสีเนี่ยอ่าเจ๊หายไปไหนมาคะสวัสดีค่ะปีใหม่
พระเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย
เห็นมีตุ้งสร้อยมาเลย
เข้าไปหมดแล้วดิสร้อยวันนั้นป๋าเอาไปหมดคนละเส้นละเส้น
สร้อยแบบไหน
วันนี้ สร้อยงาแต่พระถามวันนี้จะมาเอาอีกละไม่มีให้
สร้อยข้อมือเหรอ
ฮะป๋าสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สร้อยข้อมือสร้อยอะไร
หลายอย่าง
ขอหยิบไว้ก่อนนะครับ
ขายไปเรื่อยๆของเราอย่างนี้แหละ
มาดิ
นี่เขาเลี่ยมทองมาเนี่ย
อะไร
เอาไปขายละพระเหลือแต่กรอบเอาทองไปขาย
ป้าเหรียญนี่ขายยังไงครับผม
เหรียญไหนอ่ะ
พวกเหรียญ
ห้าสิบสามองร้อย
อ๋อห้าสิบสามองค์ร้อยนะครับ
จ้ะ สามองค์ร้อยเหมือนกันพระสมเด็จนี่อย่างนี้เหมือนกันนะอันนี้คนละอย่างนะ
อ๋อ
สมเด็จเจ้าเนี่ยสวยเนี่ยไปแตกรายงานเนี่ยสวยมาก เนี่ย
โอ้โห
ใช่
เหมาทั้งคอ
ไหน
นี่เนี่ยเนี่ยร้าน
เวลาเวลามีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยงกันเอา
เออ
แตกรายงานแตกรายงาน
ท่าน ท่านเก่งกว่าไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่เขาแย่งกัน
ท่านแก่พรรษา
ท่านก่อนท่านก่อน
อืม
เออ ท่านแก่พรรษาไม่ใช่หรือ
นี่เอานี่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 ร้าน
ตรงนี้เก่าไหมเนี่ย
เชื่อเลยเนี่ยสวยมากสองสวยเชื่อว่าสวยสวย
เดี๋ยวผมขอดูก่อน
ชุดเนี่ยพระคน
พระอะไรไม่รู้
นะพี่
พระคนแก่เขานำให้
พระพุทธธรรมดา
อันนี้มวลสารเต็มนะอันนี้นี่ ร้อยปีร้อยปี ที่ตาวัด
ร้อยปีเหรอ
ตาวัดเห็นตาวัดไหม ร้อยปีแล้วน่ะนี่ผงน้ำมันยังไม่เอานี่กาบหมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่จ้อย
เอาหยิบไว้ก่อน
พระปิตา
เนี่ยผงน้ำมัน เนี่ยผงน้ำมัน
เรียนพลาสติกมองไม่เห็น
ผงน้ำมัน คุณรู้ไหมคุณพระธรรมแก้วเนี่ย
อ๋อผม
ใช่
ดูไม่เป็นพี่
หนูไม่ได้เอาจากนี้นะหนูเอาจากนู้นอ่ะ ก็มานั่งดู
เนี่ยปู่ทวดอะไรก็สวย
เจออะไรเก่าๆ
อ่ะมวลสารเต็มเลยดูให้ดี
ครับไม่เป็นไรครับ
มวลสารดูให้ดีสวย
เนี่ยสมเด็จเก่าๆเข้าไปหมดแล้วน่ะสวย
นี่ไงเต็มเลย ไม่ได้มา
ยังไม่ได้เอาพี่ผมเอามาเลือกไว้
ยังไม่มีใครเอาไปไหนเลยเรามา เรียงพระอยู่
ฮะ
ผมเอามาเลือกไว้
ไหนขอดูหน่อยนะ
ลอง
เขาดูภาพเป็น
พระอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกพระอะไรสมเด็จ
ของเราไม่เป็นหรอก เขาก็ขายปูปูปลาไป
แตกรายงานเลย
อันนี้วัดไร่ขิงนั่นน่ะ
อ๋ออะไรจริงครับพี่
มาหาอยู่ นี่ไงอ้าวซอง
องค์นี้ดีจังเลยเลี่ยมแล้ว
ครับ
เท่าไหร่เนี่ยองค์เนี้ย
อ๋อมันเขาเลี่ยมทองมาเขาแค่ทองไปขายแล้วทองแพง
ก็ พี่เขาบอกว่าร้อยหนึ่งเนี่ย
ขึ้นคออยู่
บาทหนึ่งสามหมื่นเลย
สามหมื่นเท่าไหร่แล้ว
เหรียญหลวงปู่ทิม
อะไร อ๋อ
สามหมื่น
ไม่แน่ใจว่าจะแท้หรือเปล่า
หยิบได้นะคะไม่แพงค่ะคุณคะ
เมื่อก่อนนี้บาทหนึ่งสองหมื่นกว่า เดี๋ยวนี้สามหมื่นกว่า
หยิบได้นะคะเนี่ยเนี่ย
เรียกไว้ก่อน
สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
สองร้อยสามห้าร้อยอย่างเงี้ยอันนี้ร้อยเดียวนะมาก
หมดแล้วก็ดีใจด้วยจ้า
เนี่ยสมเด็จพระนี้นะสองร้อยนะสองห้าร้อย
คุณก็ดูเป็นเอาไปปล่อยไหมเนี่ย
ขอส่องก่อน
เอา